หันเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งอ่าอะไรครับ
ฮัลโหลหนึ่ง พระสงฆ์เราที่นอนหลับ พระสงฆ์เราที่นอนหลับครับ
ร่วมเวียนเทียน ที่
อยู่ใน
อุโบสถวัดญาณโสภิตวนารามวัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาวันมาฆบูชา สองห้าหกสี่ท่านพระครูโสภิตญาณประยุตเจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดวัดป่าสูงเนิน
อิติปิโส
ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวช จรณะสัมปันโน สุขโต โล สารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธ ภะคะวาติอิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธ ภะคะวาติอิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสา นังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัม สัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสั ถาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติ ภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเว โกวินโยหิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัง วินโยเหติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอ
เวียนเทียนวันมาฆบูชาวัดญาณโสภิตวนารามประจำปี
ปะนะยิโก ปัจจ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ตังเว ทิตาโพ
พุทธเอกชนชาวพุทธร่วมเวียนเทียนรอบอุโบสถวัดญาณโสภิตวนาราม
วินโย หิ ติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโม
นำโดยพระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตญาณประยุทธ์เจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดวัดป่าสูงเนิน
สันติติโกอาการิโก เอหิปัสสิโก
ก็ดูปลายเปลวไฟมันจะไหม้เทียนไม่ขึ้นเลย
โอ ปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภะคะวะตาธัม สันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภะคะวะ ธัมโมสันติติโก อากาลิโก โอปะนะยิโก สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสัน ติโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจ ตังเวทิ โก วินโยหิติ สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปั นโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทางจาตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน วะโตสาวกสังโฆยะติทางจาตาริปุริส นิอัตถปุริสบุคคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสา อัตถปุริสบุคคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
ครับ ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับการเวียนเทียนรอบอุโบสถวัดญาณโสภิตวนาราม วัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาโดย
ขาใหญ่ตัวเนิน
พระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตญาณประยุทธ์เจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดวัดป่าสูงเนินสูงเนินบ้านฉันครับวันนี้เราอยู่ที่วัดป่าสูงเนินนะครับดูกับ วันมาฆบูชา วันเพ็ญเดือนสามวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับซึ่ง วัดป่าสูงเนินก็ได้จัดพิธีทางพุทธศาสนา
ผีขาใหญ่
นะครับเป๊ปซี่ก็มาเวียนเทียนนะครับ
พี่ขาใหญ่ตัวเนินครับ
เป๊ปซี่ก็ใหญ่ครับครับผม
ขาใหญ่
ถ้าไม่ได้รูปไม่ยอมใช่ไหมเป๊ปซี่
เบอร์หนึ่งมากร
<laughs>
ขาใหญ่
ครับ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  ครับ
ก็ ต้องขออนุโมทนา
อนุบุญกับพุทธศาสนิกชนชาวพุทธนะครับที่ร่วมเวียนเทียนรอบ
ท่าน
อุโบสถวัดญาณโสภิตวนารามวัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนิน
นายก ท่านนคร
จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ผ่านพ้นไปนะครับกับ
พร้อม
วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับที่พุทธศาสนิกชนชาวพุทธนะครับมาร่วมเวียนเทียนรอบอุโบสถวัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ
เออพัฒนา เออ กล่าวยังกล่าวยัง กล่าวยัง อาต้องขออนุโมทนาทุกทุกท่านเด้
ครับพระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตญาณประยุทธ์นะครับก็
อ
นั่งในอุโบสถนะครับให้พุทธชนได้กราบไหว้นะครับ
ก็ ที่เกี่ยวกับการทำองค์ประกอบที่ ต่างๆ การในเป็นยังลบสามรอบก็เลยลบมาเด้อสามรอบ เออลบสามรอบก็